ณวันที่แสนสงบสุขของเจ้าสล็อตในหมู่บ้านบ็อกเบิร์ก
โหยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยทำไมนายจะต้องกลเสียงดังขนาดนั้นนะฉันนอนไม่หลับเลยนะ ฉันไม่ได้กลสักหน่อยนี่นายละเมอตดเล่าละเมอตดแป้อะไรเล่าฉันน่ะยังไม่ได้นอนตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะนายอะทั้งกลทั้งยิ้มทั้งหัวเราะแล้วใครเขาจะไปนอนหลับกันเล่าถ้านายนอนไม่หลับอะนายก็ไปเดินเล่นก่อนดิเดี๋ยวฉันตามไปฉันก็ง่วงเป็นนะเฟยเฮ้ยเอาล่ะฉันจะหลับแล้วงั้นลาตรีสวัสดิ์แล้วกันวันนี้ฉันจะตื่นสายด้วยบอกไว้ก่อนเลย ได้ โอ้ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนายกัดหูฉันล่ะเนี่ย ไส้กรอกของแม่อร่อยจังเลยนะครับ งำงำงำไม่นะหูฉันแหว่งแล้ว
เย่เย่เย่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาผจญภัยในหมู่บ้านบล็อกเบิร์กกันค่ะหมู่บ้านนี้นะคะมีงานให้เราทำตั้งเยอะแยะมากมายแถมยังสามารถเล่นแบบ The Sims ได้ด้วยนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูกันเลยค่ะ
นี่เจ้าสล็อตนายยังไม่หายโกรธฉันอีกเหรอใครจะไปหายโกรธกันเล่าเมื่อวานน่ะนายกัดหูฉันซะแหว่งเลยฉันไม่มีทางให้อภัยนายเด็ดขาดแต่ว่านายก็ไม่มีหูอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฮะเด นั่นสิเนาะฉันไม่มีหูตั้งแต่แรกแล้วนี่นา แต่ฉันก็โกรธนายอยู่ดีนั่นแหละนายน่ะน้ำลายยืดใส่ขนฉัน
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันพานายไปอาบน้ำเอาเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องทำอาหารกินกันก่อนค่ะมาดูซิว่าเมนูอาหารในวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรดี เป็นแฮมเบอร์เกอร์หน่อยดีแม่ราคาแพงที่สุดในนี้เลยนะเนี่ยและก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยนะคะที่พี่แป้งเนี่ยยังเปิดไม่ได้ค่ะเอาเป็นว่าเรามาทำเมนูแฮมเบอร์เกอร์กันก่อนเลยละกัน
ชวบเปิดเตากันก่อนเลยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับก็ทำไม่ยากอันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาเนื้อมาย่างซะก่อน หอมมากเลยแล้วก็ใส่ลงไปในขนมปังใส่ซอสเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหกลิ่นเหม็นอย่างกับถุงเท้าเน่าเลยนะฝีมือนายนะถ้านายพูดอย่างนี้แล้วก็ฉันจะไม่ให้นายกินนะเนี่ย
เอาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาวางไว้ที่โต๊ะกันก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะหยิบมากินหนึ่งชิ้นรึบ
เอาล่ะขอกินหน่อยละกัน
นี่แฮมเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยเนื้อดำสุดๆเลยนะคะสงสัยเมื่อกี้เนี่ยจะทอดนานเกินไปหน่อยเอาล่ะมาเริ่มทานกันเลย
นี่นายแบ่งฉันบ้างสิ
ไม่อะฉันงก กินคนเดียวดีกว่างำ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 
นี่นายกินถึงเช้าเลยเหรอเนี่ย
พระอาทิตย์สาดส่องมาแล้วค่ะแต่ดูเหมือนว่าตัวของแป้งเนี่ยมันจะเหม็นมากๆเลยฉันไม่รู้ว่ามันเหม็นจากตัวฉันหรือนายตดอะเจ้าสล็อต
ถ้าฉันตดหนาขนาดนี้แล้วก็ฉันคิดว่านาซาน่าจะเอาฉันไปทำอาวุธชีวภาพแล้วละมั้ง
เอาละค่ะเมื่อตัวเหม็นขนาดนี้นะคะขออุนจิก่อนแล้วกันเพื่อให้ตัวเราหอมขึ้นนะคะ
ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรหรอกยังไงนายก็เป็นเพื่อนฉัน โอ้สบายจังเลยนะเนี่ย เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทำการแปรงฟันกันหน่อยดีกว่าปากจะได้ไม่เหม็นนะเนี่ย ชวิบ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 ว้าวน่ารักจังเลยมีฟองติดอยู่ที่ปากเสมือนจริงมากๆเลยนะคะแปรงฟันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะออกไปช้อปปิ้งกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าจะเอาอะไรมาเพิ่มเติมบ้านเราบ้างและยังมีงานให้เราต้องทำอีกนะเนี่ยนายอยากให้ฉันแปรงฟันให้ใช่ไหมล่ะ
วิธีของชาวสล็อตอย่างฉันน่ะไม่จำเป็นต้องแปรงฟันหรอก
แถวบ้านฉันเรียกว่าสกปรกนะหากเรา
แปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
เอาล่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหางานทำกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถึงฉันจะรวยนะแต่ฉันก็อยากทำงานบ้างจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ โอ้ที่นี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ดูสิมีร้านเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะฉันไม่ต้องง้อนายแล้วฉันจะมากินร้านเบอร์เกอร์ร้านนี้
แต่ฉันน่ะอยากกินพิซซ่าที่สุดเลยอ่ะร้านพิซซ่าอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อร้านพิซซ่าอยู่ตรงนั้นเองค่ะเป็น Food Planet ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ยดูสิมีคนเนี่ยเดินเข้าไปใหญ่เลย
นี่พวกนายฉันมาก่อนนะนี่ฉันจะสั่งพิซซ่าก่อนนายเอาพิซซ่าชีสครับได้เลยครับนี่เอาไปเลยครับ
โอ้โหได้ถาดเบ้อเร่อเลยค่ะเราสั่งพิซซ่าอะไรดีอ่ะ
ขอสั่งพิซซ่าหน่อยครับ เอาหน้าอะไรดีนะฉันว่าเอาชีสเบอร์เกอร์ก็ดีนะฉันอยากได้หน้าไส้กรอกอะ
แต่หน้าแฮมก็น่ากิน
หน้าเห็ดก็ดีมั้งนี่จะเอาหน้าอะไรรีบๆหน่อยเฮ้ยโอ้โหอะเดี๋ยวฉันเอาก่อนเลยฮ่าฮ่าเห็นไหมแซงคิวได้ผลใครเร็วก็ได้เปรียบโอ้โหกินเสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่า นี่นายแน่ใจเหรอว่าพวกเขากินพิซซ่ากันอยู่นะ
ฉันนึกว่าเขาเต้นอยู่นะเนี่ยท่าอีทวงฟรายลูกค้าเยอะมากเลยค่ะงั้นเรารีบสั่งกันหน่อยดีกว่า
งั้นฉันขอเป็นหน้าอาหารสล็อตละกัน
เอาละเลือกเลย
ได้เลยครับเอาจัดไปเดี๋ยวนะทำไมคนอื่นเขาได้ชิ้นเบ้อเร่อเธอแล้วเราได้แค่ชิ้นเดียวเรา
ไม่ยุติธรรมเลยนี่ตั้ง6 เหรียญนะความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
นายคิดเหมือนฉันไหมเจ้าสล็อตหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสอง
ถ้าให้เราชิ้นน้อยขนาดนี้แล้วก็
เข้าไปทำเองเลยแล้วกัน บูฮู เอาละงานแรกของเรานะคะนั่นก็คือการทำพิซซ่านั่นเอง
นี่อาเตมีคงสั่งพิซซ่าหน้าชีสทำเร็วๆหน่อย
ได้เลยครับ เอาละวางแป้งพิซซ่ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้ว prop ของเราเนี่ยก็เป็นชีสนะคะ ใส่ชีสลงไปด้วย ปึ้ง แค่นี้เนี่ยก็ได้พิซซ่าชีสละค่ะ
จัดไปเลยครับพิซซ่าชีสเสิร์ฟแล้ว
พิซซ่าชีสก็จะไหลลงสู่ทุ่งข้าวสาลีนะคะ แล้วก็ไปสู่ห้องอบเลยค่ะตรงนั้น และจากนั้นนะคะก็ไหลลงมาในความร้อนค่ะ เตาของเรานี่ร้อนมากๆเลยทำให้ชีสของเราเนี่ยนะคะละลายเลย ว้าว น่ากินมากๆ
เอาข้างหลังร้านอ่ะเมนูต่อไปพิซซ่าหน้าผักทำมาเร็วๆหน่อยลูกค้ารอนานแล้ว
ได้เลยครับ พิซซ่าหน้าผักของเราก็ต้องใส่นี่เลย ซอสมะเขือเทศ แล้วก็จัดชีสชุดใหญ่ค่ะ เติมผักเข้าไปด้วย ปรึง เท่านี้เนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง ว้าว พิซซ่าหน้าผักไหลไปเลย
ได้เลยครับเจ้านาย ผมจะไปเสิร์ฟลูกค้าด้วยตัวของผมเองตือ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 
เฮ้ดูเหมือนว่าของเราจะหมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะเอากล่องตรงนี้เนี่ยมาเติมเครื่องปรุงของเราด้วยฟรับเอาล่ะทำแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ออกไปเดินเที่ยวหน่อยดีกว่า
นี่นายจะไปไหนอะแต่เป็นพ่อครัวของที่นี่นะถ้าพิซซ่าของเราหมดแล้วใครจะทำเล่า
ก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ
ออกมาจากร้านพิซซ่าแล้วเนี่ยเราก็ได้โป๊เชกับร้านแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ โอ้โห ร้านแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยทำไมถึงไม่มีพนักงานเลยล่ะเนี่ย
โอ้ยทำไงดีอะไม่มีพนักงานอะหิวจังเลยอะจะอดตายไหมเนี่ยฉันชอบกินเบอร์เกอร์ร้านนี้มากเลยนายทำเบอร์เกอร์เก่งนี่นะช่วยประชาชนที่นี่หน่อยเถอะ
ได้เลย งั้นฉันจะช่วยเอง นี่ทุกคนรอแป๊บนึงนะครับ ผมมาแล้ว เอาล่ะ เราเปลี่ยนชุดเป็นพนักงานเรียบร้อยแล้วค่ะ
หัวหย่อยมาม่าแห้งขอ double เบอร์เกอร์1ชิ้นครับ
นายนี่หัวหย่อยจริงๆเลยนะเนี่ย เอาล่ะ เอา double เบอร์เกอร์ไป1ชิ้น ปรึง
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ย น่ากินจังเลย
Baby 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 โอ้
นี่มันจัสตินบีเบอร์ชัดๆ เอา double เบอร์เกอร์ไปเลยครับคุณจัสตินบีเบอร์
ขอบคุณมากเลยนะครับ baby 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 โอ้
ถ้าขืนคนเยอะขนาดนี้แล้วก็ ฉันคงไม่ได้เที่ยวในเมืองแน่ๆเลย งั้นขอแอบไปหลังร้านหน่อยแล้วกัน ลูกค้าครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมีพนักงานมาต่อนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวฉันรอเอง
ลุงคนนี้หนวดงามมาก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไปแล้ววู้ฮู้ เอาเลยค่ะ มาดูที่ร้านต่อไปกันเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยก็มีร้านตัดผมด้วย ร้านนี้เนี่ยฉันเคยมาตัดตั้งแต่เด็กๆนะเนี่ย ชื่อร้านว่าเสดิร์ดบาร์เบิล โอ้โห ไม่มีช่างตัดผมเลยอะดูตรงนี้สิคะ มีแชมพูด้วยนะเนี่ย โอ้มีแต่แชมพูหอมๆทั้งนั้นเลย
ฉันว่าเรารีบไปจากที่นี่เถอะฉันแพ้แชมพูน่ะฮะจุย
แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรสนุกๆให้เราทำตั้งเยอะแน่ เราสามารถเปลี่ยนทรงผมของพวกนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยฉันไม่ตัดแล้วหัวล้านขนาดนี้แล้วยังจะตัดอะไรอีก
อีก
งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองไปตัดผมเจ้าสองคนนั้นดูดีกว่า
ได้เลยได้เลย
สวัสดีครับคุณลูกค้าฉันอยากได้ทรงผมแบบหล่อๆสีฟ้าได้เปล่า
โอ้ยแต่คุณลุงไม่มีผมเลยสักเส้นนะครับ ก็ปลูกผมให้ฉันสิฉันอยากได้หล่อๆนะ เอาเลยค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลุงอยากได้แบบผมตั้งๆนะคะนี่เอาแบบนี้ละกันและจากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเอาล่ะคุณลุงเรียบร้อยครับ
โอ้โห หน้าตาดูอ่อนกว่าวัยเมียต้องถูกใจแน่นอนลาก่อนเด็กหนุ่ม
โอ้ลูกค้าคนต่อไปมาแล้วค่ะโอ้ยคุณลูกค้าคนสวยอยากได้ผมทรงไหนดีครับ
คือฉันอยากได้ทรงผมแบบเท่ๆสีเขียวนะคะช่วยจัดให้หน่อยได้ไหมคะได้เลยครับเดี๋ยวผมจะจัดให้เองนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราโอ้โหทรงผมเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนปะการังแมนเดี๋ยวเราเป็นสีเขียวกันก่อนดีกว่าค่ะแล้วก็ทรงผมเมสิกโอ้โห
อย่างนี้แหละค่ะที่ฉันต้องการ
ทรงผมผิดชีวิตเปลี่ยนนี่กลายเป็นผู้ชายไปเลยนะเนี่ย
ลาก่อนบ๊ายบายฉันว่าร้านทำผมนี่มันน่ากลัวจังเลยอะ
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเราไปกันเถอะ เอ๊หัวโค้งตรงนั้นนี่ก็น่าจะถึงแล้วนี่นา
นี่นายจะไปไหนแล้วเนี่ย
ฉันน่าจะมาซูเปอร์มาร์เก็ตยังไงล่ะอ้าวถึงพอดีเลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปหาซื้อของกันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอ้ยพนักงานที่นี่ไม่ต้อนรับเลยกระโดดหนีดีกว่า
นี่นายจะไปไหนอะ
ฉันอยากได้สับปะรดจังเลยที่นี่มีสับปะรดไหมครับไม่มีอะมีแต่กล้วยมีแต่กล้วยเหรอผิดหวังจังเลย
งั้นเราไปหยิบรถเข็นกันเลยดีกว่าปรึงได้รถเข็นแล้วค่ะอันแรกเนี่ยต้องเป็นนี่เลยบล็อกรสคลาสสิก อันนี้เนี่ยในโฆษณาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็เอาแอปเปิลไปตุนด้วยดีกว่าแอปเปิลเอาสัก2ลูกนะคะเอาองุ่นมาลูกนึงและจากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำดื่มด้วยค่ะน้ำดื่มออกมาสัก2อันชีสด้วยดีกว่ากาแฟนี่ก็น่ากินนะเนี่ย
ที่สำคัญนะนายห้ามลืมกล้วยเลยนะฉันอยากกินกล้วย
ได้เลยงั้นเอากล้วยสัก1อันแล้วก็ถั่วด้วยแตงโมด้วยโอ้โหไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะขนาดนี้เอาล่ะถึงเวลาไปคิดตังค์กันแล้วค่ะ
โอ้ยนี่รอมา2 อาทิตย์แล้วนะเนี่ยยังไม่ได้คิดตังค์เลยองุ่นจะเน่าหมดแล้วนายคิดเหมือนฉันไหมเจ้าสล็อตหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสอง
ถ้าไม่มีพนักงานแล้วก็ ไปกันเลย
วู้ฮู้ เข็นออกไปทั้งอันเลยแล้วกันค่ะ <laughs> สุดยอดมากๆเลยได้ของฟรีกลับบ้านเต็มไปหมดเลย
ขโมยจับขโมยที ว่าแต่นายมาสอนฉันทำไมล่ะเนี่ย
ก็ฉันรักนายนะ หลังจากนั้นไม่นานเพราะนายคนเดียวนะทำให้ฉันต้องมาทำงานที่นี่ตั้ง2 ปีแน่
ก็ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่านายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าเจ้าสล็อตหนึ่งอะนายก็ตอบตกลงนี่นะ
การขโมยของมันเป็นสิ่งไม่ดีนะนายสอนฉันในทางที่ไม่ดี โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอะต้องมาทำงานเป็นพนักงานในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้อะเฮ้ย
เอาหน้าทำไปเถอะเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ของคุณลูกค้าก็จะมีถั่ว1อันองุ่น1อัน น้ำผลไม้เลแล้วก็มีผลไม้ต่างๆนะครับ ทั้งหมดก็คิดเป็นเงินโอ้โหเอาออกมาไม่เลือกเลย
เท่าไหร่คะ
38,000 บาทครับ
ได้เลยค่ะฉันมีเงินจ่ายลาก่อนนะคะคุณสุดหล่อ
โอ้ยนี่ฉันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เขาก็แค่ชมนายเพราะอยากได้ส่วนลดเท่านั้นแหละ
เป็นแคชเชียร์ยังไม่พอนะคะเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราต้องมาเติมของด้วยค่ะไม่งั้นลูกค้าเนี่ยก็จะไม่มีของไว้ซื้อนะคะโอ้โหร้านเราต้องเปลี่ยนของที่เน่าๆออกไปด้วยนะเนี่ยเข้าไปที่หลังร้านกันเลยค่ะในหลังร้านเนี่ยก็จะมีอาหารเยอะแยะเลยอุ๊บ หนักจังเลยอ่ะ
นี่ถือดีๆนะด้วยความเป็นห่วงจากเจ้าสล็อต
นายพูดอย่างนี้แปลว่านายหิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไอ้เจ้าตะกละเอ้ยเอาละเอาของมาเติมโอ้โห Roblox ห่อขนมเยอะแยะ
สวรรค์ที่เด็กๆต้องนึกถึง
สักห่อคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เติมถั่ว
เครื่องดื่มชูกำลังองุ่นแล้วก็กล้วยเน่า
ฉันเห็นความตั้งใจในการทำงานของนายแล้วงั้นที่นายขโมยของฉันไปแล้วก็ฉันไม่ถือโทษโกรธแล้วล่ะนายอยากกลับบ้านไปทำอะไรก็เชิญเลยจริงเหรอครับหัวหน้า
จริงแต่มันนี่มันใกล้ไปหน่อยหรือเปล่าโอ้โหจมูกแทบจะจูบกันแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับหัวหน้า ฮึบงั้นพวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะร้านค้านรก
เฮ้ยแกพูดว่าร้านค้านรกแล้วเดี๋ยวกลับมาก่อน
ว้ากลับมาถึงบ้านสักทีค่ะเหนื่อยแทบแย่เลยไปเข้าบ้านกันหน่อยดีกว่าเข้าบ้านแล้วเนี่ยก็อย่าลืมล็อกประตูบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวโจรเนี่ยจะแอบเข้ามาได้นะเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ลองเปิดทีวีดูหน่อยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวอะไรบ้าง
วิธีการทำปลาร้าที่ดีนะครับต้องตัดหัวปลาเค็มออกก่อนแบบนี้ครับตัดออกไปเลยเอ้ยอย่าทำเขา อย่าไปสงสารปลาครับตัดต่อไป รายการนี้เนี่ยมันโหดจังเลยเนาะ
ฉันว่าเราไม่ต้องไปดูดีกว่าตอนนี้ฉันก็เริ่มหิวแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาทำอาหารชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะอาหารที่เราจะทำต่อไปนะคะน่าจะเป็นนี่เลยแพนเค้กดีกว่าเนาะน่าจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดแล้วในบ้านของเราน่ะ
นี่นายใส่น้ำผึ้งให้ฉันด้วยได้เปล่า
ได้สิเอาล่ะเดี๋ยวเรามาตั้งเตากันก่อนดีกว่าค่ะปึ๊บ เอาแพนเค้กนะคะที่เราผสมแล้วเนี่ยคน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  หยิบกระทะขึ้นมาใส่แพนเค้กลงไปค่ะและก็ปิดไฟจากนั้นโอ้โห ลอยไปเลย เรียบร้อยแล้ว ใส่นี่ด้วยนะคะเป็นน้ำผึ้งแล้วก็เนยอู้
หวานหอมน่ากินเหนือสิ่งอื่นใดนี่มันของโปรดของสล็อตชัด
ๆไปกินกันเถอะโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะลืมเก็บของนี้นะคะเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยน่าจะบูดแล้วด้วยเดี๋ยวเราวางแพนเค้กไว้ตรงนี้แล้วก็เก็บจานด้วยค่ะ โยนทิ้งไปเลยเอาล่ะมากินแพนเค้กดีกว่า งำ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  โอ้อร่อยมากเลยวันเนี้ย
ก็แป้งแพนเค้กอันเนี้ยเนี่ยมันยังไม่หมดอายุนี่นะครั้งที่แล้วอ่ะนายทำหมดอายุ
โอ้ยทำไมตัวนายเหม็นแบบนี้มันอาจจะเป็นพลังพิเศษของฉันก็ได้มั้ง
ไม่อะนายสกปรก
เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าจะบอกว่าในเมืองนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยให้เราเล่นนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ที่2แล้วกันจ้ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บราตรีสวัสดิ์นะทุกคน
เอาอีกแล้วนายกรนอีกแล้ว
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะรับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บน้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลยใครยังไม่กดเนี่ยนะคะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะกดเลยกดเลยกดเลยจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ